Good morning everyone นะคะ
Good morning.
Good morning, how are you today?
I
N
E
E
What day is today?
Today is
Today.
What day is today? Today is
Today.
Tuesday. What color of Tuesday? It is
J
pink. How do you spell pink?
E I N K.
อ่า good job ค่ะ P I N K นะคะ Welcome to study with Teacher Som again and again นะคะ Today I want to teach you about math subject นะคะ Topic for today word problem นะคะ word problem นะคะ โอเค First of all, I want to teach you about vocabulary นะคะ Today I give you four words นะคะ Number one minus M I N U S นะคะ minus ลบ Number two question Q U E S T I O N question คำถาม Number three solve problems แก้ปัญหานะคะ S O L V E P R O B L E M S solve problem แก้ปัญหานะคะ The last one number four analyze วิเคราะห์นะคะ A N A L Y Z E analyze วิเคราะห์ค่ะนะคะ vocabulary นี้ก็จะเกี่ยวกับ topic ของเราเลยนะคะ วันนี้นะคะก็คือ word problem นะคะ word problem คือการแก้โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ของวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของการลบนะคะ เรายังคงคงอยู่ในเรื่องของการลบนะ
เจ็ด
อ่านะคะ topic for today ก็คือโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำนะคะอ่าอันดับแรกการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการลบมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะอ่ามีขั้นตอนอะไรบ้างอ่าตอนนี้ student have workbook ไหมคะ have workbook ไหมอ่าโชว์ workbook ให้ teacher ส้มดูหน่อยค่ะ Math subject ค่ะ โชว์ workbook ค่ะอ่า Show me ค่ะ โอเค อ่า everyone show me ค่ะ I want to check your workbook before อ่า โอเค everyone correct นะ workbook correct have นะ โอเค if you have workbook already you turn to page sixty-seven ค่ะ sixty-seven ค่ะ หน้าหกสิบเจ็ดค่ะลูก หน้าหกสิบเจ็ดค่ะ Open ไปที่หน้าหกสิบเจ็ดนะคะ โจทย์ปัญหาการลบและการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาการลบ อ่า อ่า Open already ค่ะ
อ๋อ
มีใครยังไม่ Open มีไหม มีใครยังไม่ Open คะ มีไหมคะ อ่า Open แล้วนะคะ Everyone listen carefully นะคะ น้องแพรวาเจอไหมลูก น้อง
เรื่องไหนอ่ะเรื่องไหนอ่ะ
อ่า แบบฝึกหัดคณิตนะคะ แพรวาแบบฝึกหัดคณิต แพรวาอันนั้นจะเป็นเล่มสองนะ เล่มหนึ่งอะลูกแพรอ่าเพื่อนเพื่อนโชว์ให้แพรวาดูหน่อยค่ะ ใครที่มีแล้วโชว์ให้แพรวาดูหน่อย อ่าเล่มนี้ เดี๋ยวรอแพรวากลับมาแป๊บนึงนะ โชว์ไว้โอเค ทุกคนถูกต้อง และเปิดไปที่หน้า หกสิบเจ็ด นะคะ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด นะ น้องก้อง น้องก้องของน้องก้องนะหกสิบเจ็ดในหนังสือ คณิตเล่มหนึ่งนะคะ น้องก้อง
อันนี้
น้อง น้องก้องของน้องก้องไม่ใช่เล่มนั้นค่ะ น้องก้องไปเปลี่ยนเล่มใหม่ น้องก้องดูของอ่านแพรวาถูกต้องค่ะ
ไหนน้อง
น้องก้อง น้องก้องเห็นหนังสือไหม เห็นไหมลูก หน้าหนังสือเป็นรูปนาฬิกาเป็นปกสีแดงแดงเขียวเขียวๆ เห็นไหมคะ อ่าโอเค teacher ส้ม continue ต่อเลยนะคะ
นาฬิกา
I want to explain นะ อ่า look at ไปด้วยนะคะ จะได้ make understand มากยิ่งขึ้นนะคะ อันดับแรกนะคะ โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการลบนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการลบจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะอ่าโจทย์ปัญหาจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ difficult นะคะอ่าอันดับแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เราจะต้องวิเคราะห์ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เรานะคะ เราจะต้องวิเคราะห์ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้ให้เรานะคะ เช่น แพรวาไปซื้อปลาห้าตัว ปลาล่วงหายไปสองตัว แพรวาเหลือเหลือปลากี่ตัวนะคะ
สามตัว
อ่า เยี่ยมมากค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะ เมื่อกี้สิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าอะไร ใครตอบได้ที่เชื่อบวกหนึ่งเลยค่ะ
ไม่เคย
แพรวาไปซื้อปลาห้าตัว ปลาร่วงหายไปสองตัว แพรวาเหลือปลากี่ตัว สิ่งที่โจทย์ถาม
สอง
โจทย์ถามอะไร
ค่ะ ตัว
โจทย์ถามอะไรคะ
หาปลาที่หายไป ไม่ใช่ปลาที่เหลืออยู่
อ่า เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะภูมิ อ่า แพรวาเหลือปลากี่ตัว คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต่อมาวิธีการหาคำตอบนะคะ วิธีการหาคำตอบเราก็มาทำการวางแผนนะคะ โดยเราจะต้องรู้ว่าการที่แพรวาไปซื้อปลามาห้าตัวเนี่ย แล้วหายไปสองตัว แล้วจะเหลือกี่ตัว เราจะต้องรู้ว่าเป็นวิธีการอะไรนะคะ จะต้องรู้ว่าเป็นวิธีการอะไร อ่ะ ต่อมาในช่องของการเขียนประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือการนำตัวเลขมาตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ในในประโยคที่ teacher สั่งเมื่อกี้คือไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ตัวเลขว่าอะไรคะ แพรวาซื้อปลามากี่ตัว ห้าตัว ก็เอาห้าไปลบกับปลาที่หายไปกี่ตัวคะ
สองตัว
สองตัว ตรงประโยคสัญลักษณ์เราก็เขียนห้าลบสองนะคะห้าลบสองเท่ากับนะคะ อ่ะพอมาแสดงวิธีทำนะคะ มาแสดงวิธีทำเราก็นี่เลยขึ้นเลยนะคะ แพรวาไปซื้อปลามาห้าตัวนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ แพรวาปลาแพรวาล่วงหายไปสองตัว และบรรทัดถัดมาแพรวาเหลือปลากี่ตัว ห้าลบสามเหลือปลาอยู่กี่ตัวคะ
สอง
สองตัวนะสองตัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาดูตัวอย่างจากของ teacher ส้มก่อนแล้วเดี๋ยว teacher ส้มจะให้เราทำใน workbook นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะคะอ่ะดูไปพร้อมกันนะอ่ะนะคะ
มี
ร้านค้ามีปากกาห้าร้อยห้าสิบด้ามห้าร้อยห้าสิบด้ามขายไปหนึ่งร้อยสามสิบด้ามอ่ะจงหาว่าร้านค้ามีปากกากี่ด้ามนะคะ
หายไป จะ
และถ้าร้านค้ามีอ่าขายปากกาไปอีกห้าสิบห้าด้าม
หนึ่ง
ร้านค้าจะเหลือปากกากี่ด้ามอ่ะมาดูวิธีทำกันนะคะอ่ะอันดับแรกวิเคราะห์โจทย์เลยนะคะ วิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ student ก็ต้องลอกมานะคะ student ก็ต้องลอกมาอ่าลอกตรงนี้มาเลยนะคะอ่าเหมือน copy โจทย์มาเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เมื่อกี้นะคะ เป็นตัวอย่างที่ให้เราทำไปเมื่อกี้เรื่องของแพรวาได้ปลานะคะอ่าต่อมาสิ่งที่โจทย์ถาม อ่าเราก็สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ด้านท้ายโจทย์เลยลูก จะอยู่ด้านท้ายโจทย์เลยนะคะ ร้านค้าเหลือปากกากี่ด้ามนะคะ ต่อมาการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราจะใช้รูปแบบของ bar model นะคะ เอาง่ายๆนะคะ bar model ก็คือช่องตารางเหลี่ยมอย่างแบบนี้นะคะ ช่องตารางเหลี่ยมแบบนี้นะ เราเรียกว่า bar model นะคะอ่ะกำหนดเลยนะคะ มีปากกา ห้าร้อยห้าสิบ ด้ามนะคะอ่ะขายไปนะคะ ขายไป หนึ่งร้อยสามสิบ ด้าม เราก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ด้าม เดี๋ยวเราจะได้ดูในหนังสือเรานะคะ จะง่ายยิ่งขึ้นนะ ต่อมาเป็นการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ก็คือการนำตัวเลขมาลงนี่ลูก ประโยคสัญลักษณ์ก็คือการเขียนตัวเลขมาตั้งลบกันนะคะอ่าโจทย์เขาบอกว่าร้านค้ามีปากกา ห้าร้อยห้าสิบ ด้าม ขายไป หนึ่งร้อยสามสิบ ด้าม เราก็นำ ห้าร้อยห้าสิบ ด้ามนั้นมาลบกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ด้าม ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้เรานะคะ และ method วิธีทำของเรานะคะ หนูก็ copy มาเลย copy ตรงไหนมาบรรทัดแรก copy ตรงไหนมาลูก ดูโจทย์ตามนะคะ copy ตรงไหนมาคะ ร้านค้ามีปากกา ห้าร้อยห้าสิบ ด้ามนะคะอ่าร้านค้ามีปากกา ห้าร้อยห้าสิบ ด้าม ประโยคที่สองนะคะอ่าบรรทัดที่สองประโยคที่สองนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยสามสิบ เราก็ลอกตรงนี้มา copy ตรงนี้มานะคะ ขายไป หนึ่งร้อยสามสิบ ด้ามนะคะอ่ะนิวเดนลองตั้งลบสิคะ ห้าร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยสามสิบ
สี่ร้อย
เหลือเท่าไหร่เอ่ย
สี่ ยี่สิบนะครับสี่ร้อยยี่สิบด้ามครับ
อ่าโอเค
ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบด้าม
สี่ร้อยยี่สิบ
ครับ
สี่ร้อยยี่สิบเก้า
คุณครูครับ มันไม่มีครับ
สี่ร้อย
หาไม่เจอไม่รู้เล่มไหน
ได้แบบกล้อง เนี่ยแบบนี้
เล่ม ก็มีนาฬิกา เล่มสีแดงแล้วก็มีนา
อ่าโอเค ห้าร้อยห้าสิบไป minus กับ one hundred and thirty equal เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยยี่สิบ
อ่า เพื่อนบอกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ถูกต้องไหมใครตอบเหมือนเพื่อน
สี่ร้อยยี่สิบ
raise your hand อ่าโอเค very good มากนะคะ อ่า zero minus zero equal is
Zero.
zero good
สี
five minus three equal is
Zero.
Why? Why you say that? I ask you five minus three. Five. If you have five minus three equal is Equal อะไร Two
ที่
two five minus one equal is five minus one equal is
โฟ
Four is correct นะคะอ่าร้านค้าเหลือปากกาอยู่ four hundred twenty นะคะอ่าเยี่ยมมากครับ
ที่หนูคิดไว้ด้วย
อ่า correct ครับอ่า follow ตามนะคะ follow ตามนะคะ อันนี้นะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์และก็วิธีทำนะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์และก็วิธีทำนะคะ ที่ student จะต้องทำ
สวัสดีค่ะ teacher
Morning ลูก Morning ค่ะโซเฟีย ต่อเลยนะคะอ่าการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะอ่ามาดูเราจะสามารถตรวจสอบคำตอบของเราได้อย่างไรนะคะ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ จะน้อยกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นนะคะ สี่ร้อยยี่สิบ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะ การวิเคราะห์โจทย์นะคะ เรามาถึงการวิเคราะห์โจทย์นะคะอ่ะวิเคราะห์โจทย์นะคะอ่า student เดี๋ยวตรงตรงวิเคราะห์โจทย์นะคะ teacher จะไม่ให้ student ทำจะให้ทำแค่แสดงวิธีทำอ่านะคะ วิเคราะห์โจทย์นะคะอ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ student ก็ต้องอ่านจากที่โจทย์ให้นะคะ ที่ paper ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ร้านค้ามีปากกา ห้าร้อยห้าสิบ ด้าม ขายไป หนึ่งร้อยสามสิบ ด้าม ถ้าร้านค้าขายปากกาไปอีก ห้าสิบห้า ด้าม ร้านค้าจะเหลือปากกากี่ด้าม เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อันนี้วิเคราะห์ อ่ะอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามวิเคราะห์เราต้องคิดไหมลูก เราต้องคิด อ่า เราต้องคิดตามนะคะ เราต้องคิดตามนะ
ก็
เอาทำไมไม่เห็นล่ะ
เห็นหน้าอยู่เนี่ย
ถ้าหนูออก
เห็นหน้า เข้ามาก็เห็นหน้าแล้ว
อ่าโอเคนะคะ ต่อมาเป็นการการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ การวางแผนนะอ่าเราอยู่ใน bar model นะคะ ในข้อนี้ถ้า teacher ส้มสั่งให้ทำ exercise ในข้อสองนี้นะคะ ไม่ต้องทำเหมือนกับวิธีบวกเหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำ bar model นะคะทำเป็นช่องตารางออกมาอ่าต่อมาขั้นในการวิเคราะห์แก้ปัญหานะคะ ประโยคสัญลักษณ์อ่าต่อนะคะ เมื่อกี้ห้าร้อยห้าสิบลบหนึ่งร้อยสามสิบจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
กวน นี้
จะได้สี่ร้อยยี่สิบนะอ่าและเขาบอกว่าถ้าร้านค้าขายปากกาได้อีกห้าสิบห้าด้ามจะเหลือเท่าไหร่ เราก็ตั้งหนึ่งสี่ร้อยยี่สิบไปลบกับห้าสิบห้าค่ะ ทุกคนคิดตอนนี้teacher จะถามสำหรับคนที่นั่งเล่น สี่ร้อยยี่สิบไป minus กับห้าสิบห้าค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ minus ห้าสิบห้าเหลือเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยสามสิบห้า
อ่ารอเพื่อนนะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งขอแอบถ่ายรูปสำหรับคนที่เข้าเรียนนะคะ อ่า ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ใครได้คำตอบแล้ว raise your hand.
ได้หนึ่งร้อยสิบ
ใครได้หนึ่งร้อยหกสิบ สี่ร้อยยี่สิบ minus ห้าสิบห้านะ
หนูได้หนึ่งหนูได้
ห้า
หนูได้ร้อยสาม
หนูได้สี่สามสิบห้า
อ่า โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะถูกบ้างนะคะ ใครจะถูกบ้าง อ่า สี่ร้อยยี่สิบ ลบห้าสิบห้า อ่า ดูตามนะคะ student ดูตามนะคะ zero can minus five yes or no?
Yes.
Why you say that? Zero can minus five yes or no?
No.
No.
No นะคะ zero cannot minus five นะ zero จะต้องไป borrow two มานะคะ เมื่อ zero ไปเอ่อ borrow two มานะคะ ตรงนี้เราจะมีค่าเท่ากับเท่าใดคะ ten นะคะ จะมีค่าเท่ากับ
สิบ
ten ten minus five equal อีกเท่าไหร่ลูก ten minus five
Five. Five.
five นะคะ และ two ถูก borrow ไป one นะคะ ก็จะเหลือ one one can minus five ไหม
No. No.
No one จะต้องไปทำการ
No.
borrow มาอีกถูกต้องไหมคะ อ่า
Yeah.
เมื่อ one ไป borrow มาเป็น eleven eleven minus five equal is eleven if you have eleven สิบเอ็ดลบห้าเหลือเท่าไหร่คะสิบเอ็ดลบห้าสิบเอ็ดลบห้าเหลือเท่าไหร่ลูก
หกเจ็ดแปด
สิบเอ็ดลบห้า
สิบเอ็ดลบห้าเหลือหก
ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่า
หกค่ะ
เมื่อกี้ four โดน borrow ไปแล้วนะคะ
หก
four โดน borrow ไป one แล้วก็จะเหลือ three แล้วก็จะ bring down ลงมา answer เราได้เท่าไหร่เอ่ย ใครตอบได้บวกหนึ่งค่ะ
แล้วหกค่ะหก
อ่า ไปดู answer แล้วนะอ่า
อ้าวเกมต่อตามคนอื่นอ่ะ
อ่า โอเคนะคะ bring down สามร้อยหกสิบห้านะคะ ก็จะได้สามร้อยหกสิบห้านั่นเองนะคะ
ไปดู
นั้นคะเหลือปากกาทั้งหมดคือสามร้อยหกสิบห้านะคะ อ่า การตรวจสอบคำตอบนะคะ student สามารถตรวจสอบคำตอบได้นะคะ copy ได้แบบนี้เลยนะคะสามร้อยหกสิบห้าจะน้อยกว่าสี่ร้อยยี่สิบนะคะ ดังนั้นสามร้อยหกสิบห้าจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องและสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะอ่ะต่อนะการสร้างโจทย์ปัญหา เดี๋ยว teacher จะให้ student สร้างโจทย์ปัญหาใน workbook นะคะ อ่ะอันดับแรก student จะต้องพิจารณาที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เช่นจำนวนข้อความประโยคสัญลักษณ์จะต้องดูนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ student จะต้องดูนะคะว่าโจทย์ให้อะไรเรามานะคะอ่ะกำหนดคำสำคัญ เช่น น้อยกว่าขายไปเสียเหลือเท่าไหร่นะคะ วิธีการลบนะคะ จะต้องรู้นะคะว่าจะต้องระบุได้ว่าน้อยกว่าขายไป เหลือเสียมีเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะลูกนะอ่ะสร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ตั้งการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ไม่ได้สร้างไปไปเรื่อยนะคะ student จะต้องอ่า control ตัวโจทย์ของเราให้เชื่อมโยงนะลูกทำให้มันสอดคล้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะคะอ่ะทุกคนอ่ะตรงนี้จบแล้วนะคะ Open your book page sixty-seven ค่ะ Open your book page sixty-seven ค่ะ
โอเคแล้ว
Open already นะอ่ะทุกคน read number one สิคะ read number one สิเขาให้อะไรหนูมาลูกเขาสั่งให้หนูทำอะไรในการแข่งขัน Read together ค่ะ
โรงเรียน มีกองเชียร์แบ่งเป็นทีม
ใน
สิง
แข่งขัน
โต สี่ร้อยยี่สิบหกคน
บอล
ทีม กระทิงน้อยกว่า สิงโต
ทีม
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคน
ทีม
ให้ ห้า
กระ
ทิง กองเชียร์ทีมกระทิง กี่คน
ทิงน้อยกว่าทีมสิงโตหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคน
ของกระทิงเป็น นักเรียนชาย
ให้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนและ
ให้หา
เหลือ นักเรียนหญิง มีกองเชียร์
กอง กองเชียร์ทีม
ทิง
ทิงกี่
ที่เป็น
คน
กี่คน
กองเชียร์ของทีมกระทิงเป็น นักเรียนชายหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดคนและ
อ่าได้ไหมคะ
ที่
จบยังเอ่ย
เป็นนักเรียนหญิงมีกองเชียร์ทีมกระทิง ที่เป็น นักเรียนหญิงกี่
อ่าโอเคนะคะ บางคนไม่อ่านช่วยเพื่อนเลยนะคะ โอเค บางคนไม่อ่านช่วยเพื่อนเลยนะคะ page sixty-seven นะ
พี่เจ้าค่ะพัดไม่เปิดเปิดกล้องค่ะ
ค่ะ
พัดไม่เปิดกล้อง
Never mind ค่ะลูก อ่าโอเคนะคะ page sixty-seven นะคะอ่าในการแข่งขันฟุตบอลโรงเรียนนะคะ มีกองเชียร์แบ่งเป็นทีมสิงโตนะคะ สี่ร้อยยี่สิบหก คนนะคะ และทีมกระทิงน้อยนะคะ ทีมกระทิงน้อยกว่าทีมสิงโตอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ ให้หาว่า หนึ่ง มีกองเชียร์ทีมกระทิงกี่คน สอง ถ้ากองเชียร์ของทีมกระทิงเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน และที่เหลือเป็นนักเรียนหญิงนะคะ มีกองเชียร์ทีมกระทิงที่เป็นนักเรียนหญิงกี่คนนะคะ เมื่อกี้teacher ส้มได้ explain ไปแล้วอ่ะ Student take your pencil ขึ้นมาค่ะ take your pencil ขึ้นมา อ่าลองดูสิคะว่า อ่าอ๋อโอเค ลองดูสิคะว่า การวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ student จะต้องไป copy ตรงไหน อ่า take your pencil ขึ้นมานะคะ เราอยู่ในเพจ หกสิบเจ็ด นะคะ อ่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ตรงไหนคะ copy ได้เลย เมื่อกี้teacher ส้ม explain already นะคะ เดี๋ยวเราจะ work exercise กันนะคะ ดู exercise กันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ student ก็ copy ตั้งแต่
การแข่ง โรงเรียนมีกอง เชียร์
กองเชียร์ทีมสิงโตมี สี่ร้อยยี่สิบหก คน กองเชียร์ทีมกระทิงน้อยกว่าทีมสิงโต
คน
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ โจทย์ถามอะไรใครตอบได้ โจทย์ถามว่าอะไรคะ
ถามว่ากองเชียร์มีกี่คน
เยี่ยมมากค่ะน้องพัก very good ค่ะ น้องพักเยี่ยมมาก อ่า student copy ได้เลยค่ะ แล้ว student จะต้องดู by yourself นะ
โอ้ไม่ได้
อ่า เหลือเวลาอีกประมาณ five minutes นะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ five minutes นะ อ่าทำได้เลยนะคะทำ exercise ได้เลยนะคะแล้ว teacher ส้มจะเข้าไปสั่งงานในไลน์ต่อนะจ๊ะลูก